ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจครับ พายุถล่มเวทีหมอลำเพชรลำเพลินครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตนะครับ ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเวทีเนี่ยโดนถล่มยับจากพายุฤดูร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรายงานล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่ามีใครได้รับบาดเจ็บบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบทางด้านแฟนเพจเนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่ามาไม่ทันแบบตั้งตัวนะครับ แปลว่าพายุเนี่ยคือโหมาหลังจากที่เวทีเนี่ยตั้งเสร็จแล้วนั่นเองครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะตอนนี้ครับทุกคนอ่ะโอ้โหเวทีเนี่ยพังถล่มลงมาเลยนะครับเมื่อเจอพายุฤดูร้อนเข้าไปนั่นเองครับทุกคนตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีการไลฟ์นะครับแล้วก็กำลังช่วยกันเก็บของกันอยู่ครับทุกคนโอ้โหนะครับคือเหล็กแล้วก็ฉากเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวครับทุกคนคือถล่มลงมาแบบนี้เลยอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเอาภาพให้ทุกคนขึ้นจอไว้บนตรงนี้เลยนะครับเนาะนำทีมโดยนะครับแม่พรพิรดีนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับสำหรับวงหมอลำเพชรลำเพลินครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับพิกัดที่เขาไปแสดงนะครับ วันนี้ ยกเลิกเนาะเป็นเป็นงานที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับนะแต่ว่าวันนี้มีไลฟ์กลุ่มปิดคืนนี้ก็แปลว่านะครับงานที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้มีการยกเลิกนะครับทุกคนโอ้โห งานยกเลิกไม่พอ ก็มาไลฟ์มาตั้งเวทีไลฟ์อีกนะครับก็โดนพายุอีกครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับตอนนี้ถือว่าทางทาง สารคามเนี่ยพายุเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนี่ยก็โดนพายุถล่มเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้เนาะ ทางด้านบ้าน ตัวบ้านแล้วก็หลังคาเนี่ยเปิงกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับในเวลาต่อมาครับทุกคนอ่ะแฟนคลับก็คือแห่แชร์กันเยอะมากๆเลยนะครับนะสำหรับทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่า นะครับเมื่อหมอลำที่ไม่มีงานเนี่ยครับทุกคนเขาก็ได้มีการมาตั้งเวทีเพื่อที่จะไลฟ์เพื่อที่จะหารายได้ให้กับสมาชิกเหล่าบรรดาลูกวงในทีมครับทุกคนมาเจอพายุอีกแบบนี้ไปเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับสำหรับหมอลำเพชรลำเพลินเนาะทุกคนก็คือถล่มยับกันเลยทีเดียวแล้วก็เพิ่งอัปเดตเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาด้วยนะครับทุกคนเนาะไปดูกันได้ที่หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็อุ้มอิ่มนะครับเดี๋ยวจะเอารูปนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการกำลังเก็บเวทีเนาะมาให้ทุกคนได้ดูกันก็แล้วกันนะครับทุกคนช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่พายุเข้านะครับเป็นพายุฤดูร้อนครับทุกคนซึ่งไม่ได้มาแค่ฝนอย่างเดียวนะพายุฤดูร้อนเนี่ยมาพร้อมลมด้วยนี่สินะครับมาพร้อมลมด้วย โอ้โหเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทางด้าน แม่พรพฤดีเนาะเป็นผู้นำทีมงานนะครับ เป็นผู้นำทีมงานของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับก็เป็นกำลังใจให้ เนาะ นะครับอ่ะสำหรับช่วงนี้นะครับอ่าเป็นช่วงพายุเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเดินทางไปไหนนะครับก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อ่าคือเช็คสภาพอากาศก่อนจริงๆอ่ะถ้ามีพายุเนี่ยกรมอุตุเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกชัดเจนเลยว่าเดี๋ยวนี้มีพายุนะอยู่จังหวัดนี้วันนี้เลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเช็คให้ดีๆแต่บางทีก็มาแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบนี้แหละครับทุกคนเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยหมอลำสองคณะนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทางด้านหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยโดนทั้งสองคณะเลยนะครับคณะพี่คณะน้องของบอสโจเนี่ยโดนไปในในส่วนของตัวบ้าน นะครับในส่วนของหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยก็โดนในเรื่องของอ่าเวทีนะครับค่อนข้างที่จะได้รับความเสียหายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็นะเป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้ นะครับเป็นกำลังใจให้อ่าทางด้าน หมอลำเพชรลำเพลินเนาะแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับอ่าล่าสุดเนี่ยซอนุชอ่าซอนุช ก็ได้มีการโพสต์รูปน้องลำเพลินเนาะน้องลำเพลินร้องไห้เลยนะวันนี้อ่าพอเห็นพายุแปลว่าต้องหนักจริงอะครับทุกคนไม่งั้นน้องไม่ตกใจขนาดนี้นะครับ นะครับซอนุชก็สงสารลูกสาวอะก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงอะนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ คือคือที่บ้านอุ้มอิ่มก็มีนะเป็นพายุฤดูร้อนครับทุกคนซึ่ง เวลามาเนี่ยน้ำทั้งน้ำท่วมเลยนะครับทั้งน้ำท่วมทั้งของพังข้าวของพังนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเนี่ยโดยเฉพาะหลังคาหมาแหงนเนี่ยหลังคาทรงโมเดิร์นเนี่ยครับทุกคนจะโดนเยอะโดนรับผลกระทบเยอะเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะคือทุกคนดูดิแรงแรงตะปูแรงอะไรอย่างเงี้ย เอาพายุไม่อยู่อ่ะพอมันโดนแบบลมกระแทกแรงๆนะครับทุกคนก็จะเตลิดเปิดเปิดเปิงกันไปใหญ่ นะครับ เนาะวันนี้เห็นแล้วก็หดหู่นะครับเห็นแล้วก็หดหู่จริงๆ อืม คือโดนทั้งสองคณะเลยปีที่แล้วรู้สึกว่าจะโดนหลายคณะมากนะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งรุ่งทิวา อ่าแล้วก็ระเบียบเนาะระเบียบวัฒนศิลป์ แล้วก็อีก อีกหลายๆวงอ่ะที่โดนอ่ะ นะครับคือมาแบบส่วนมากจะมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอ่ะพายุฤดูร้อนเนาะไม่ได้มีการแบบว่าฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรแบบนี้ไม่มีนะ กลางแจ้งนี่แหละอยู่ดีก็มาเลยนะครับอยู่ดีก็มาเลยแล้วใครจะไปเก็บทันใช่ไหมทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ระวังตัวเองด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับอุ้มอิ่มเข้าไปดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่มีใครนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ นะครับยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เนี่ยนะครับทุกคนคือหลังคาแบบเปิงเลยอ่ะอืม ตู้เย็นอะไรแบบเนี้ย โอ้โหดูสิ หลังบ้านบอสโจคือโดนแบบโอ้ย นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับ เนี่ยซอนุชก็ได้มีการลงคลิปเนาะ อ่ะนะก็ก็โดนทั้งสองวงเลยอ่ะ นะเป็นกำลังใจให้นะครับ นะทั้งสองวงเลยนะครับเนาะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนครับ